รางวัลละ ห้าพัน บาทนะครับและรางวัลที่สองรางวัลละ สามพันห้าร้อย บาทรางวัลที่สามรางวัลละ สองพันห้าร้อย บาทและยังมีรางวัลชมเชยอีกสองรางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทนะครับท่านผู้มีเกียรติครับนอกจากนั้นแล้วท่านจะได้ gift voucher และรวมไปถึงที่พักรวมไปถึงร้านอาหารที่อร่อยในตัวเขาใหญ่นะครับในพื้นที่ของพื้นที่เขาใหญ่แห่งนี้นะครับซึ่งวันนี้นักวิ่งของเราหลายภาคส่วนนะครับมีแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับถ้าท่านเห็น ป้ายติดหน้าอกของท่านหรือ number ติดหน้าอกของท่านจะเห็นเป็นแบ่งเป็นสีส้มแล้วก็สีแดงและสีเขียวนะครับส่วนของสีแดงนั่นก็คือนักวิ่งที่มาร่วมกันเพื่อประกาศถึงความรักในวันนี้ครับกับวันวาเลนไทน์ส่วนนักวิ่งสีเขียววันนี้เรามาเพื่อการกุศลร่วมกันนะครับสำหรับนักวิ่งที่เป็นนายทหารนายตำรวจท่านใดมีความประสงค์จะชิงรางวัลร่วมกันที่ผมได้กล่าวมาแล้วนั้นเรียนเชิญท่านได้ลงทะเบียนนะครับเพื่อรับป้ายเปลี่ยนสีป้ายได้เลยนะนะครับจากสีเขียวกลายเป็นสีแดงในวันนี้ท่านผู้มีเกียรติครับรออีกสักครู่นะครับช่วงนี้ฟ้าฝนเป็นใจนะครับฝนตกตั้งแต่เช้าทีมคณะกรรมการผู้จัดงานเป็นกังวลมากแต่วันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
เริ่มเคลียร์แล้วนะครับท้องฟ้าเปิดแล้วท่านไม่ต้องกังวลตอนนี้วิ่งไปยังไงนะครับขอความกรุณาเก็บป้ายชื่อให้ดีเข้าเส้นชัยชูสูงๆนะ เลข number ที่ชูสูงๆไปเก็บไว้อย่าให้หล่นนะอย่าให้หล่นเด็ดขาดระยะทางนะครับเราจะมีจุดน้ำบริการท่านเป็นระยะสำหรับท่านใดที่ประสงค์ตอนนี้เรามีน้ำเต้าหู้รวมไปถึงปลาท่องโกนะครับวันนี้เป็นวาเลนไทน์ครับปลาท่องโกจะมาเป็นคู่เลยนะวันนี้นะวันวาเลนไทน์มาเป็นคู่กันทุกทุกอย่างเป็นคู่หมดนะครับแก้วน้ำใช้สองใบตักได้เลยนะครับสำหรับน้ำเต้าหู้นะวันนี้เอาเป็นคู่กันว่าว่ากันไปเลยทีเดียวรวมไปถึงปลาท่องโกก็เป็นคู่นกเงือกคู่กำลังมาอย่าเพิ่งตอมใจตายกันเลยทีเดียวนะใจเย็นๆนะนกเงือกนะคู่กำลังมานะครับท่านครับช่วงนี้รออีกสักครู่ครับท้องฟ้าโปร่งผมโทรไปถามนะครับพระวิรุณแล้วท่านบอกว่ารอสักครู่นะอย่าพึ่งอย่าพึ่งท่านบอกอย่างนี้นะฮะรอก่อนนะครับ ช่วงนี้ให้หน้าที่
ครับผมขออยู่ด้านหลังจุดสตาร์ทนะฮะ วันนี้เราดีใจนะครับที่นกเงือกบินออกมาจากรังเพื่อจะมาวิ่งมาราธอนนะก็ดีฮะเอามาตรงนี้ครับ อ่ะมา นกเงือกผมไม่เคยเห็นนี่น่าจะเป็นกามช้างนะตัวนี้ ก้นก็ใหญ่มากเลย นกเงือกเดินหน้าเลยครับ อย่าถีบนกเงือกนะครับ <laughs> อ๋อเจอนี่นะครับใครอยากถ่ายกับนกเงือกได้เลยนะครับนกเงือกจะล้มใส่พี่เขานะเดี๋ยวหัวซักหัวคิว นะฮะ ก็ดีใจนะครับโบกมือหน่อย acting หน่อยนกเงือกอ่า นกเงือกมาแล้วจ้า <laughs> ผมจะขอวิ่งร่วมแจมนะครับแต่ว่าพี่ผมสัมภาษณ์นิดนึงว่าคุณพี่อะไร นะสัมภาษณ์ มาจากจังหวัดไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเลยฮะโอ้โหมางานนี้โดยเฉพาะเลยครับผมตื่นกี่โมงครับพี่
อะไรนะคะ
ตื่นตั้งแต่กี่โมง
ตีห้าค่ะ
มั่นใจนะวันนี้ ผมว่าชนะชัวร์นะครับศูนย์ศูนย์สามจับตานะครับศูนย์ศูนย์สามกับศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์ศูนย์สองนั่นนี่คือสมัครมานะครับตามในเว็บไซต์เลยใช่ไหมครับ เพิ่งมาสมัครหน้างาน ขับรถมาจากเขาจากกรุงเทพเลยจากโคราชอันนี้โคราชครับผมอันนี้มั่นใจซ้อมมากี่ปีแล้ว
ซ้อมมาประมาณสามสิบปีแล้วครับ
ดูบอด body นะครับดูกล้ามขาเป็นมันมาดอ
เหมือนเหมือนพี่เป้เลย
พี่หมุนพี่หมุนตัวนี้นะ
พี่เป้ก็ซ้อมมายี่สิบปียี่สิบปี
ครับผม น่ากลัวมากครับศูนย์ศูนย์หนึ่งคนนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับติดตามได้กล้ามขาเป็นมัดขาบังเอฟเลยครับพี่น้องครับผมแบบนี้นะครับ ดูที่เล่าเราล็อกตาดีสนาได้ที่กัน ผมมั่นใจนะครับวันนี้ม้วนอย่างเดียวเอาต้นไม้ครับพี่น้องน้อยๆท่านนี้เราอีกซ้ำถ้าไม่คนหูจักว่า เด็ดดอกไม้กระเทียมที่ดวงดาวเนี่ยฮักเขาใหญ่จะไหน ครับผมเอ้าผู้ใดทีมชาติ เนี่ย
อ้าว
คนบ้านไหนครับทีมชาติคนไหน
มีนักวิ่งทีมชาติด้วย
คนไหน คนบ้านไหน
ผมคนประจวบครับ
คนประจวบอำเภออะไรครับ
อำเภอปรานบุรีครับ
ทีมชาติมาด้วยนะครับวันนี้นะครับหนุ่มบาสาวปานใครรู้จักไหมครับนี่นะครับคนปานบุรี ทีมชาติมาเอ้าทีมชาติมาหมดเลยเหรอ โอ้ตายแล้วคอย อันนี้ทีมชาติโอ้คุณพี่อะไรครับเนี่ย
โยธินครับ ยาประจำ
วิ่งมากี่สนามนะครับที่นับได้ในประเทศไทยเนี่ย
เยอะครับ <laughs> นับไม่ได้
เยอะนะครับถ้วยโล่เต็มไปหมดที่การนับนะครับวันนี้ก็ถือได้ว่าดีใจมากพี่โยธินนะครับและทีมชาติอีกหลายคนมานะครับ ผู้หญิงบอกว่า อันนี้ก็ ไปวีรกรรมที่ไหนใหญ่ที่สุดได้รางวัลที่ใหญ่ที่สุดมา
หลายที่
โอ้โหทีมชาติมานะครับฮักเขาใหญ่ดังแน่ๆนะครับวันนี้นะครับทีมชาติก็มานะฮะ วันนี้นะครับดูดูขากับผมแล้ว โอ้โห พี่เขาทาน้ำมันมวยต่างๆมากมันไม่มีอะไรน้ำมันอะไรเนี่ย น้ำมันสต๊อกก็จะไม่มีเลย ธรรมชาติโลชั่นนะครับวัสลินเขาจะไม่มาละวันนี้มันแน่ครับ จริงๆครับ อะ อยากวิ่งแล้วนักนักวิ่งทีมชาติบอกว่าอยากวิ่งแล้วขอทำพิธีเปิดได้ไหมครับ
ตอนนี้ถ้า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนักวิ่งทีมชาตินะครับรอทหารกินเต้าหู้ก่อนแป๊บนึง
โอ้แป๊บนึงครับ ไอ้ไอ้ครับเขาจะได้พื้นที่ทหารนะครับตอนนี้มีเนี่ยทหารมาหลายครับ
เอาเชิญครับเชิญ ทีนี้
ที่บอกแรงแต่ว่า
เชิญเชิญเชิญนะครับเชิญทุกท่านทีมตำรวจ
ทหารไปกินเต้าหู้
ทีม ทีมตำรวจกำลังกินน้ำเห็ดนะฮะ
ทหารไปกินเต้าหู้แล้วโอ้ย
เชิญเชิญด้วยฮะเชิญนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในพิธีการแล้วครับ เราจะเริ่มปล่อยเราจะปล่อยตัวนะครับให้กับทีม ทีมชาตินะครับวันนี้ก็ออมแรงหน่อยนะครับเพราะว่าทีมชาติปะทะทีมดาราปะทะทิศเป้งานนี้นะครับ
หาผมไม่เจอแล้วกันบนบนถนนเส้นนี้
ไม่
ผมวิ่งผมวิ่งผมวิ่งเร็วมาก
สู้พี่เป้ไม่ได้แน่นอนเพราะวินมอเตอร์ไซค์แกจ้างไปสามคัน
เป็นจุดแปะมือไว้นะฮะ
แต่แต่มือไว้นะครับ
ครับผม
วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านพันเอกถาวรร่วมสุขนะครับ ในการเป็นมาเป็นประธานแล้วก็นำคณะทหารนะครับมาร่วมวิ่งการกุศลในครั้งนี้นะฮะ ครับครับ ครับ อันนี้เชิญท่านท่านพันเอกถาวรร่วมสุขนะครับ แล้วก็พี่ดาวนะครับพี่พันดาว พัชรมนตรี ใช่ไหมครับ พันดาพันดา พัชระพัชระมนตรีไม่เป็นไร <laughs> นะครับวันนี้เดี๋ยวก็ทางพันเอกถาวรร่วมสุขก็จะมาเป็นวิทยากรประธานในการเปิดการแข่งขันวันนี้นะครับแล้วก็มีที่พี่ดาวนะครับธันดาธันดานะครับกล่าวรายงาน
ประธานในพิธี
เชิญเชิญอาจารย์แจ็คครับ
พี่โอ๊คไปอยู่ background พี่ดาวนิดนึงไปยกอยู่ background ขอเชิญทีมงานรถดารามาด้วยนะฮะนี่มา background ดารามาตรงนี้ก่อนนะฮะดารามาตรงนี้ก่อน
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับการปล่อยตัวเราจะไปพร้อมกันทั้งประเภทชายและหญิงนะครับซึ่งอย่างที่เราได้ทำความตกลงร่วมกันแล้วว่าวันนี้เราแบ่งประเภทเป็นชายและหญิงอย่างชัดเจนซึ่งวันนี้นะครับเรามีระยะทางการวิ่งจากจุดสตาร์ทที่นี่ไปยังบริเวณการจัดงานเขาใหญ่ฮักฮิวคอนเสิร์ตในพื้นที่บริเวณหน้าโรงแรมเขาใหญ่คาวบอยนะครับระยะทางรวมแล้ว สิบจุดห้า กิโลเมตรในวันนี้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้อีกสักครู่จะเป็นการปล่อยตัวนักวิ่งครับแต่อย่างไรก็ตามนั้นการจัดงานมีวัตถุประสงค์อย่างไรรวมไปถึงทำไมถึงมีการจัดงานในครั้งนี้เกิดขึ้นถึงใช้คำว่าฮักเขาใหญ่มินิมาราธอนในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณธันดาภัทรมนตรีที่ปรึกษาสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยรวมไปถึงเป็นคณะกรรมการจัดงานในวันนี้ได้กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีและขอเรียนเชิญท่านพันเอกถาวรร่วมสุขรองผู้บังคับการศูนย์สุนัขทหารกรมการทหารบกประธานในพิธีรับฟังการกล่าวรายงานและเปิดงานตามลำดับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะสวัสดีนะคะได้เวลาเปิดงานการจัดงานมหกรรมแห่งความรักกับหนังฮักเขาใหญ่และกิจกรรมการแข่งขันวิ่งมาราธอนกิจกรรมแข่งขันกอดมาราธอนและเขาใหญ่ฮักฮิลคอนเสิร์ตโดยใช้โอกาสในช่วงเทศกาลวันแห่งความรักและช่วงในการสื่อสารการแสดงออกต่อความรักที่บริสุทธิ์เพื่อมอบต่อพื้นป่าและได้รับความกรุณาจากท่านผู้บังคับศูนย์การสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาในการนำพลเข้าร่วมวิ่งมาราธอนร่วมบริจาคโลหิตรวมถึงนำกำลังพลอำนวยความสะดวกในกิจกรรมครั้งนี้คณะผู้จัดงานและทีมงานผู้สร้างและผู้ผลิตเรื่องภาพยนตร์เรื่องฮักเขาใหญ่คาดหวังเป็นอย่างยิ่งจากกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของสังคมไทยและกระตุ้น จิตสำนึกความรักความเอาใจใส่ต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของสังคมและผลักดันต่อการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังจากภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาชนต่อความพยายามในการรักผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ให้เป็นมรดกโลกมรดกของประเทศชาติสืบไปดิฉันนางคันดาพัชรมนตรี คณะผู้จัดงานแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและนักวิ่งผู้ลงแข่งขันทุกท่านจึงขอเรียนเชิญท่านพันเอกถาวรร่วมสุขประธานพิธีกล่าวเปิดงานมหกรรมแห่งความรักกับหนังฮักเขาใหญ่อย่างเป็นทางการโอกาสนี้ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติและก็ผู้เข้าร่วมแข่งขันวิ่งมินิมาราธอน คณะผู้จัดงานทุกท่าน วันนี้ผมรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธานในการเปิดการแข่งขันมินิมาราธอน เพื่อการกุศลในครั้งนี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมงานมหกรรมความรักหนังฮักเขาใหญ่ในครั้งนี้ วัตถุประสงค์ในการจัดงาน เรามีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์กระตุ้นจิตสำนึก ให้มีจิตสำนึกต่อความสำคัญในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะยิ่ง ดงพญาเย็นซึ่งเป็นผืนป่าเขาใหญ่เป็นมรดกโลกของเรา และก็เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมในแผนงานประชาสัมพันธ์ภาพยนตร์เรื่อง ฮักเขาใหญ่ นอกจากนี้แล้วก็ยังเป็นกิจกรรม เพื่อให้พวกเราได้ออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพที่แข็งแรง สำหรับพี่น้องประชาชนที่รักสุขภาพทุกท่าน วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับเราทำเพื่อประโยชน์สังคม ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง มอบให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อเป็นทุนในการจัดซื้อเครื่องมือในการดูแลรักษาป่า สอง เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยเนื่องจากเรามีกิจกรรมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ด้วย สาม เป็นทุนในการจัดซื้อเครื่องดนตรีให้กับน้องๆวงไทยบายออเคสตราเป็นวงดนตรีเด็กพิการทางสายตา ผมขอชื่นชมใน การเสียสละและก็การเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับนอกจากที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับ ก็ เรายังได้ น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสพระชนพรรษาครบรอบ หกสิบ ปีในวันที่ สอง เมษายน ที่จะมาถึงนี้ และผม ในฐานะเป็นประธานในการจัดงานแข่งขันฮักเขาใหญ่มินิมาราธอนผมขอเปิดการแข่งขันณบัดนี้ครับ
ขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับวันนี้เราเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับอีกสักครู่ครับจะเป็นการปล่อยตัวนักวิ่งนะครับเพื่อร่วมประกาศ ถึงความรักในวันนี้ครับกับวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับกับฮักเขาใหญ่มินิมาราธอนนะครับเรียนเชิญ นะครับคณะผู้บริหารคณะกรรมการจัดงานนะครับนกเงือกศิลปินดาราฮักเขาใหญ่นะครับและท่านประธานในพิธีพร้อมกับนักกีฬาครับได้ถ่ายภาพร่วมกันที่บริเวณซุ้มปล่อยตัวของเราในเวลานี้ครับ อีกสักครู่ครับก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งมินิมาราธอนฮักเขาใหญ่มินิมาราธอนในวันนี้ครับระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตรนะครับจากพื้นที่จุดสตาร์ทแห่งนี้ไปยังพื้นที่การจัดงานของเรานะครับนั่นก็คือเขาใหญ่ฮักฮิลคอนเสิร์ตประตูเปิดในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับวันนี้สำหรับท่านนักวิ่งที่ลงทะเบียนวิ่งวันนี้ถ้าสนใจอยากชมคอนเสิร์ตเรียนเชิญท่านนำนะครับนำหมายเลขของท่านนะครับที่ติดที่หน้าอกนั้นไปซื้อบัตรนะครับคอนเสิร์ตได้ในราคา สี่ร้อย บาทจากราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทเพื่อสิทธิพิเศษของท่านวันนี้วิ่งมาเหนื่อยไปชมคอนเสิร์ตกันตอนเย็นนำป้ายชื่อไปนำป้ายหมายเลขท่านไปด้วยนะอย่าลืมนะครับอย่าให้หล่นเด็ดขาดอย่าให้หายเด็ดขาดเก็บไว้ให้ดีนะครับตอนเย็นเป็นส่วนลดบัตรชมคอนเสิร์ตเนื่องจากว่าวันนี้เรานะครับเห็นว่าท่านมีความตั้งใจอย่างสูงมากที่จะเข้าร่วมกิจกรรมฮักเขาใหญ่ในวันนี้นะครับ ถ่ายภาพไปที่เรื่องข้างหลังเขย่งตัวนิดหนึ่งนะครับ <laughs> ข้างหน้าไม่ย่อนะฮะข้างหลังเขย่งตัวเองแล้วกัน ท่านผู้มีเกียรติครับตอนนี้ทุกทุกฝ่ายพร้อมแล้วนะครับรถตำรวจพร้อมแล้วรถทหารนะครับก็พร้อมแล้วสำหรับทหารที่แอบขึ้นรถระวังให้ดีนะผมปล่อยลมลมยางรถไปเรียบร้อยแล้วผมรู้แล้วนะครับทหารเตรียมรถไว้ standby นะครับสงสัยจะกระโดดขึ้นรถแน่นอนนะครับเราเตรียมนับด้วยนะครับใครออกไปกี่คนบ้างสำหรับนักวิ่งวันนี้นะครับมีทั้งทีมชาติและนะครับนักวิ่ง หลากหลายอาชีพครับวันนี้มาร่วมวิ่งกันนะครับปกติบางวันขายก๋วยเตี๋ยววันนี้ทิ้งแล้วครับก๋วยเตี๋ยวทิ้งชามอ่อนนะครับวันนี้มาวิ่งอย่างเดียวเราจะนับถอยหลังร่วมกันนักวิ่งพร้อมนะครับพร้อมนะครับ นะครับข้างทางเป็นป่านะครับเข้าไประวังด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่แอบพักผ่อนตามข้างทางระวังให้ดีท่านประธานถือธงนานแล้วเมื่อไหร่พิธีกรจะเริ่มปล่อยตัวท่านบอกพร้อมกันนะครับอีกสักครู่พร้อมนับถอยหลังร่วมกันห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับ ขอท่านโชคดีนะครับขอท่านโชคดี เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในวันนี้ครับที่เราจะร่วมกันนะครับทำกิจกรรมดีๆกับมินิมาราธอนฮักเขาใหญ่มินิมาราธอนในวันนี้ครับ ขอขอบพระคุณโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับวันนี้นำรถ ambulance มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่เต็มรถเลยเพราะฉะนั้นใครป่วยไม่มีที่นั่งเนี่ยห้ามนั่ง <laughs> ห้ามป่วยด้วยนะครับวันนี้นะครับต้องขอบอกอย่างนั้นเลยทีเดียวนะเสื้อสีเขียวชัดเจนครับขอขอบพระคุณโรงพยาบาลจุฬารัตน์เป็นอย่างสูงและผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านครับตอนนี้นักวิ่งของเราวิ่งไปแล้วนะครับ รถทหารก็กำลังจะเตรียมตัวไปรับตาม